กราบสวัสดี FC ที่รักทุกท่าน กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ user และกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ Woody ถั่วงอกเทวดา และคุณนายถั่วงอกและทีมงานถั่วงอกเทวดา วันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาพบความสำเร็จของเสี่ยสมพงษ์ ซึ่งเสี่ยสมพงษ์เขามีตลาดอยู่สองที่ที่อำเภอสังขะและอำเภอขุขันธ์ วันนี้เราจะมาช่วยคุณแม่เสวยนะครับ คุณแม่ของเสี่ยสมพงษ์ขายถั่วงอกกัน การตลาดของการขายถั่วงอกของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ บางคนนำส่งลูกค้าโดยตรง บางคนมีแผงผัก มีที่ขายเป็นของตัวเอง ซึ่งก็แล้วแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป การนำเสนอของผมครั้งนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงการตลาดอีกแนวหนึ่ง ซึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของโรงงานถั่วงอก ทุกๆท่าน เพื่อจะได้เป็นแนวทางของความสำเร็จของแต่ละคน เราไปพบคุณแม่เสวยกันดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่เสวยกับเสี่ยเอ็มนะครับ วันนี้อาจารย์ Woody ได้มาเยี่ยมชม
จ้าจ้านี่ค่ะ
วิธีการขายถึงตลาดสังขะเลยนะครับ โอ้สุดยอดถั่วงอกงามแท้ นี่ครับ นี่คือถั่วงอกของคุณแม่เสวย
จ้าเตรียมจะขายไม่บอกไม่ทันแล้วนี่
ขายดิบขายดีครับ
ขายดีขายดีนางเอากี่ถุง โต เอาจบไปเลยก่อน40ถุง มี สามหนึ่งแปดมาดามเอาก็เมื่อกี้อะไรเอ้ยเรานี่ใน5ถุงอ่ะของใครเอ็มรถที่ดำมีถุงอะไร5ถุงของใครล่ะจำได้บ่ฝากไว้ที่นี่เลยกี่ถุงนะสองอีนางกี่ถุง หน้าวะหน้ากี่ถุง ถุง20แต่นี่ถุง มากี่ถุงนะ สอง เอาจัดสวยๆเลยเด้อ อันนี้ทะเบียนนี่เด้อนี่3ถุงนี่ เอาไปเนี่ย นาง40 บาทนะคะ
โอ้ขายดิบขายดีเนาะแม่เนาะ
ขายดีขายดีทุกวันนี้แหละ
ครับ
บอกไม่ทันอ่ะเอาจ้างเจ้า
เอาเสี่ยเอ็มกอกกอกกอกลูกค้าสั่ง
จะเรียงเอาไปแล้วนี่ยังจะเรียงเอาไปแล้ว
จับเทโชว์หน่อยค่ะน้องเอ็มแบบจับมาเทหน่อย
เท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 เอ็มเทเทอาจารย์เลย
เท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 ที่กระสอบเลย แพ็คแทบไม่ทันนะคะเนี่ย นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกำลังหาโชว์จะโชว์ FC เอามาเทหน่อย
ยายสังกพันธ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาจ้าตอนนี้อยู่ที่อำเภอสังขะนะคะมาเลยค่ะ500
500 โลหมดแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียว
500 โลหมดแล้วจ้า
ขายโปกไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้มาช่วยกรอบนะคะใครสอบไหมคะ
มาช่วย เดี๋ยว อันของเอาเทละสองเทละสองจ้ะ
แต่สองโอเค
จ้ะโอเคเดี๋ยวไปสั่งกาแฟมาเดี๋ยวเรือของเจนหวย อ่ะของเจนหวย
แดงกรอกให้คุณยายคุณยายเอาใส่
จ้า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 
นี่คุณยายคนสวยมาด้วยกันค่ะ
ใจมากใจมาก
ใจ คนดู300กว่าท่านแล้วนะคะ
บายบายคุณยายอายุมากแล้ว
มาค่ะมา ถุงเดียวถุงเดียวถุงเดียวค่ะ
ยัง
สวัสดีค่ะน้องโตโน่มาเด้อมื้อนี้ใช่ไหมถั่วงอกมาขายถั่วงอกนะจ๊ะเด้อ
อยู่ 5 ถุงกับ 3ถุง
มื้อนี้ก็เห็นน้องกับหลาต้นไม้ถั่วงอกก็เลยมาขายถั่วงอกเลยจ้ะ
ยังโบเอาไปเลยเด้อของโบ
สวัสดีค่ะสวยรวยมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้คุณแม่วันนี้ขายดิบขายดีเนาะ
ขายดีมาก
ครับ
500 กิโลเกือบหมดแล้วนี่
ครับ
วันหนึ่ง500 กิโลเกือบหมดแล้วนี่ขายดีคนก็ว่า
ถั่วงอก ถั่วงอกของเสี่ยสมพงษ์นะครับจะมีอยู่2ตลาด ตลาดสังขะกับตลาดขู่ขันนะครับ มาที่ตลาดสังขะ500โลแล้วก็ไปที่ตลาดขู่ขันอีก500โลนะครับ
จ้า1,000 กิโลตันหนึ่งนะจ๊ะวันหนึ่งวันหนึ่ง
ผมอาจารย์ Woody ถั่วงอกเทวดาก็ติดตามมาดูจนถึงวิธีการขายจากตั้งแต่การปลูกนะครับจนมาถึงการขั้นตอนสุดท้ายคือการขาย
ชมไอ้มาเที่ยวหาไอ้ลูกค้ากันเลยไอ้มาคอยขายถั่วงอกเลยค่ะเพราะว่าตื่นเช้าอากาศบรรยากาศที่อำเภอสังขะแบบว่า
ครับ
เย็น15 องศานะคะ ทีมถั่วงอกขายถั่วงอกไปด้วยนะคะ
ใครทำเสร็จหรือยัง
เฮงเฮงรวยรวยนะคะขายด้วยขายดีหมดเลยจ้ะ500 กิโล
เอาแบบนี้5 โลเอาถุงแบบนี้เอาเลย
ส่วนมากแล้วเขาจะทำเป็นถุงละโลเหรอแม่
ถุงละโลบ้างถุงละ
เอาถุงละโลใช่ไหมคะ
ถุง
นี่แหละแค่นี้แหละ
ละโลบ้างถุงละ 5โลบ้างเนาะ
อันนี้ 70 กว่า แล้วแต่สั่งถุงละ10 โลเยอะถุง10 โลก็100 กิโลวันนี้แหละ
อ๋อโอเค
วันนี้ 100 กิโลก็มี
อืมครับ
ถุงละ 10 โลอันนี้ถุงละไม่อันนี้ถุงนึงอันนี้กิโลจ้ะนี่กิโลอันนี้15 บาทนี่15 บาทอันนี้20นะจ๊ะนี่20 นะจ๊ะ
เออ ครับผม อืม
นี่20
ถุงละโลก็20 บาท
จ้าอันนี้ 15 บาทนะคะ
นะครับ 500โลถุงละ 20ก็ตกวันละ10,000
70ขึ้น
บาทเฉพาะตลาดนี้นะครับ
จ้าจ้า จ้าวันหนึ่ง
มีรายได้วันละ 20,000 บาท
ของเทวดานะนี่ สงบเทวดานั่น
ครับนี่คือถั่วงอกเทวดา
สวยมากสวยมากมากอย่างนี้เลยยกโป้ขายดีมาก
<laughs> โอ้คุณแม่นี่ชอบมากเลยถั่วงอกเทวดา
สีที่อำเภอ
เนี่ยครับโลละ 20 บาทโลละ 20 บาทคุณแม่จะกรอกไว้แบบนี้นะครับ
บอกไม่ทันบอกไม่ทัน
ที่ตลาดนี้มีรายได้วันละหมื่นตลาดขุขันธ์ก็รายได้อีกวันละหมื่นนะครับ วันหนึ่งจะมีเงินเข้าครอบครัววันละ20,000 บาทเห็น
น้ำมาแล้วค่ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ มีร้านนี้ด้วยอย่าลืมนะคะได้มี TikTok ไหม TikTok ก็บ่าวเอ็มเหมือนกัน
ครับนี่คือ ครับหลังจากที่ ล้างเรียบร้อยที่ฟาร์มนะครับ ถั่วงอกของ
เดี๋ยวกาแฟกำลังมาจ้ะ
เสี่ยสมพงษ์ก็จะนำมาขายกันแบบ
ดัง มีแต่ข้าวต้มดังมาตั้งกันร้อน
ชั่งขายกันแบบสดๆนะครับในตลาด
อร่อยนะข้าวต้มชา
ต้มแบบสไตล์ก๋วยจั๊บ
เดี๋ยวก็มา คนธรรมดานะอร่อย อร่อยกินเนี่ยมันเมื่อยๆก็สดข้าวต้มนี่มันดังมาตั้ง หน้าว่าอะไรสดหน้าว่าสวัสดีค่ะด้วยแบบ อะไรของหวาน อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยนะครับ หลังจากที่ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกรอกใส่กระสอบ นะครับกรอกใส่กระสอบมาแล้วก็เอามาเทขายกันที่นี่นี่คือถั่วงอกของเสี่ยสมพงษ์นะครับถั่วงอกสังขะ ถั่วงอกนนสวรรค์
ไปส่งเองก็อ๋อ ไปส่งเองกับปวดนกเขา ไม่ควรเอาดอกให้ถุงเท้าอย่างดี เท้าไม่ได้ใส่ประมาณ
มาจ้ามาจ้าตอนนี้ขายถั่วงอกอยู่ที่อำเภอ สังขะ
เนี่ยครับเวลา มาขนมาจากฟาร์มนะครับ พอมาถึงตลาดก็เท ลงมาขายกันแบบสดๆอย่างเงี้ยครับ คุณแม่วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่
ค่ะ
ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยคุณแม่นะครับผมนี่คือคุณแม่เสวย
ขายดีมากเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าของแผงอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณแม่ของเสี่ยสมพงษ์นะครับ
จ้า
นี่ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
จ้า สวัสดีค่ะอาจารย์บดีขอให้ อาจารย์บดีก็เหมือนกันให้รวยๆลูกค้าเยอะๆหมดทั้งโลก
ครับ <laughs> เอาทั้งโลกเลยเหรอแม่
<laughs> ทั้งโลกเลยจะไปประเทศนอกที่ไหนก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเดินทางตลอดปลอดัภัยปกปักรักษาคุณพระคุณเจ้าค่ะ
คร บครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอสังขะ ทุกๆท่านนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าคงจะได้ตอบรับเป็นอย่างดี ขอบคุณ สำหรับการต้อนรับของเสี่ยสมพงษ์และครอบครัว ขอบคุณเจ๊รัตนานะครับ ทุกๆคนพี่น้องชาวสังขะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปของอาจารย์ Woody สาระดีๆ จากถั่วงอกเทวดา ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ผมและทีมงานถั่วงอกคุณนายถั่วงอกลาไปก่อน สวัสดีครับ